โอเคยังคะ ถามถึงจุดเริ่มต้นค่ะทำไมอาถึงได้มาขายของมือสองค่ะ
อ๋อขายมือของมือสองก็ขายมาตั้งนานแล้วครับเพราะว่าตอนนั้นอาจจะเป็น ช่วง เป็นวิกฤตแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีแล้วพอดีคุณอาก็ไม่ได้ทำวงดนตรีละครก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็เลยปรึกษากับแฟนไปขายรองเท้ามือสองดีกว่าเสื้อผ้ามือสองก็เลยทำมาอยู่หลายปีเหมือนกันครับ
ถือว่าเป็นจุดหักเหของชีวิต
นะครับ
ถือว่าเป็นจุดหักเหของชีวิตที่ต้องได้มาขาย
ครับมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเสี้ยวหนึ่งของชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงกันไปครับแต่ว่าผมก็ทำทุกอย่างก็เป็นอาชีพสุจริต เรา อายไหมอายทำไมเราทำมาค้าขายเราทำมาหากินเนาะใช่ไหมเราก็เป็น ควรจะทำเป็นตัวแบบอย่างให้กับศิลปินรุ่นน้องๆ ก็ค้าขายยามว่างก็ค้าขายหรือว่ายามมีงานร้องเพลงเจ้าภาพติดต่อมางานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ก็ไปร้อง
อืม
แต่แนวลูกทุ่งนะ
ค่ะ อ่ะค่ะแล้วอย่างนี้รายได้มันพอกับ การใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันไม่พอก็ต้องพอครับแต่บอกว่าพออะไรเหลือเก็บเหลือไอ้นู่นไอ้นี่นู่นนี่นั่นไหมไม่พอหรอกครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้คุณอาก็ผมเองก็ยังผ่อนบ้านอยู่
ค่ะ
เพิ่งจะมีบ้านกับเขา
อืมคือผ่อนคนเดียวเลยใช่ไหมคะหรือว่ามีใครช่วย
ครับ ตอ นนี้ตอนแรกลูกสาวก็มาดาวให้
ค่ะ
ตอนหลังก็ผ่อนเอง
อืม
ให้ลูกสาวไปดูแลคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่เขาอยู่คนละที่กัน
อืม ค่ะแล้วอย่างตอนนี้คุณอาคืออยู่กับใครยังไงอะ
ก็มี น้องคนใหม่มีแฟนคนใหม่
อืม
22 ปีแล้วล่ะ
ค่ะ
จะบอกใหม่มันก็ไม่ใช่ว่าใหม่
ค่ะ
ครับ
อ่า
แต่คือตอนนั้นที่จุดหักเหเพราะว่าไม่ได้มีงานในวงการหรือว่ายังไงคะ
ตอนนั้นก็ไม่มีงานในวงการครับก็ถึงไปขายของ
อ่าค่ะมันเกี่ยวกับที่ถูกฟ้องล้มละลายอะไรด้วยไหมคะตรงนี้
อ๋อคดีฟ้องล้มละลายก็มีครับตอนที่ว่า ทำวงดนตรีลูกทุ่งแล้วก็ เดินสายแล้วก็ขาดทุนไปเจอ เคอร์ฟิวบ้างน้ำมันแพงบ้างแล้วตอนนั้นก็พอดีมีหนังละครดาวพระศุกร์ดอกโศกอะไรเงี้ยแล้วทีนี้คนดูก็ไม่มาเราไปปิดวิกคนดูก็ไม่ออกมาดูเขาก็เปลี่ยนเป็นยุคทีวีไปเขาไปดูทีวี
ค่ะ
ทีนี้เราก็ขาดทุนมาเรื่อยขาดทุนมาเรื่อยก็ไปกู้เงินเข้ามา 10,000ไม่พอก็ไปเอาอีก 20,000 25,000 30,000 อ่ะก็จากเงิน 3-4 หมื่นนี่กลาย ทบดอกทบต้นก็แค่ 2-3 ปีเนี่ยเป็น 12-13 ล้านบาท
อืม
แล้วใช้หมดยังครับ
อืมตรงนี้ก็คือเรา
ใช้หนี้หมดยังครับผม
ก็ผมล้มยอม ล้มแล้วตอนนี้ก็เมื่อก่อนมันล้ม10 ปี เดี๋ยวนี้ล้ม6 ปีให้โอกาสนักธุรกิจเขาฟื้นตัวเร็ว สมัยนั้นผมล้ม10 ปีฮะก็หลายคนที่โดนฮะดาราศิลปินผมก็เข้าในวงการก็รุ่นเดียวกันก็พร้อมกับคุณเอกสรพงษ์ชาตรี
ค่ะ
ครับ
ทีนี้คือหลังจากที่แบบเราแบบประสบปัญหามีเพื่อนๆในวงการให้ความช่วยเหลืออะไรยังไงไหมคะ
เพื่อนๆก็ค่อนข้างจะ มีน้อยแต่บอกเพื่อนๆในกองถ่ายเพื่อนๆในวงการมีทุกคนรักทุกคนรุ่นพี่ครูบาอาจารย์หรือว่าเพื่อนๆน่ะหนิงนิรุตหรือว่าจะเป็นลักษณ์อภิชาติคมอัครเดชหรือว่าคุณสุชาวหรือว่า ลักษณ์อภิชาติ เยอะแยะฮะคุณจิ๊กคุณสุพรรษาน้องตั๊กอะไรเงี้ยเยอะแยะ
อืม
ก็เหมือนเพื่อนๆในวงการแต่เพื่อนจริงๆแล้วผมก็ไม่ผมชอบอยู่แบบสมถะเงียบๆอ่ะ เพื่อนจริงๆก็มีไม่กี่คน คือเลิกการกองถ่ายปั๊บจะกลับบ้าน
ค่ะ
คือเรา ไม่ไปนู่นไปนู่นนี่นั่นไม่ไปต่อ
อืมอ่ะค่ะทีนี้มันเหมือนมีข่าวว่าแล้วลูกสาวที่แต่งงานไปแบบได้กลับมาช่วยเหลือคุณพ่อบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อน้องโบตันก็เขาก็
น้องโบตัน
เราเป็นพ่อนะเราต้องเข้าใจเขาเพราะว่าเขาแต่งงานไปแล้วเขาก็มีครอบครัวแต่เราก็ต้องเข้าใจ ว่าลูกสาวนี่ต้องไปเป็นแม่บ้านหรือว่าต้องไปดูทัวร์คอนเสิร์ตต้องดูแลแฟนเขา แต่บางครั้งเราก็อายุมากความคิดระหว่างคน รุ่นลูกกับรุ่นพ่อมันจะผิดกันคือคนเป็นอายุมากแล้วจะคิด มันคล้ายๆว่าเหมือนไม้ใกล้ฝั่งอ่ะโอ้ยเมื่อไหร่ลูกจะมาเนาะเมื่อไหร่ลูกจะโทรศัพท์มายังเคยหอมแก้มลูกทุกครั้งเจอกันหอมแก้มเจอกันหอมแก้มอะไรเงี้ย ก็เขาก็บอกหนูก็ยุ่งอยู่
อืม
นะจะเจอก็เจอวันเกิดปีใหม่สงกรานต์อะไรประมาณนั้นล่ะ แล้ว ก็ ใช้โทรศัพท์เอา
อืม
ช่วงนี้ก็ห่างไปนิดนึงก็อาจจะยุ่งงานครับ
แล้วในเรื่องค่าใช้จ่ายของคุณอาเขาได้มาช่วยเหลืออะไรไหมคะส่ง
ค่าใช้จ่ายลูกสาวก็จะให้ผมบอกว่าไม่ต้องหรอกลูกพ่อยังดิ้นรนพ่อเป็นผู้ชายพ่อหากินได้
อืม
แต่ไปดูแลคุณแม่ก็แล้วกัน
อืม
คุณแม่เขาก็ ต้องมีค่าเช่าแฟลตค่ากินแล้วตอนนี้คุณแม่เห็นเขาบอกว่าไม่สบายเป็นความดันเบาหวานอะไรหลายๆโรค
อืม
พอมีอายุมาก็อย่างนี้เพราะว่าศิลปินเราพักผ่อนไม่เป็นเวลาแล้วการรับประทานนี่ไม่เป็นเวลา อย่างผมตอนนี้ผมก็ไม่สบาย
เอาอย่างคุณอาก็ได้ข่าวว่าป่วยด้วย
ตอนนี้ก็เป็นกรดไหลย้อน
อืม
อันนี้มันธรรมดาเรื่องรับประทานอาหารเรื่องการพักผ่อน แต่ว่าไอ้ผลเลือดระหว่างไอ้ไวรัสซีตับอักเสบนี่มันก็ไม่รู้มายังไง ผมก็ไม่ทราบแล้วผมก็ไม่ได้ไปซุกซนไม่ได้รุ่นนี้แล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
อืม
บุหรี่เหล้าผมก็เลิกมาตั้ง15 ปีแล้ว ตอนนี้ก็หันหน้าเข้าวัดไป
อันนี้คือเราเป็นไวรัสตับอักเสบด้วยอะ
ครับ
อืม
ก็
เออ
ต้องตรวจเลือดเจาะเลือดทุกเดือนเจาะเลือดทุกเดือนแต่ผมไม่เคยร้องนะครับแต่ว่าก็มีครั้งนี้ที่พูดให้สื่อมวลชนแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ท่านผู้ชมที่รุ่นพี่ป้าน้าอาน้องๆก็ได้ฟังกัน มันก็จะเป็นอุทาหรณ์ได้เหมือนกันเตือนว่าตอนเรากำลังโด่งดังเรามีชื่อเสียงนะเราก็รู้จักเก็บจักใช้แล้วก็สังคมก็มีพอประมาณนะครับเดี๋ยวนี้ก็เห็นศิลปินน้องใหม่ๆก็น่ารักทุกคนครับพอได้เงินได้ทองเล่นละคร 2-3 เรื่องเก็บเงินเก็บทองก็ไปทำอะไรร้านกาแฟ ไปทำไอ้เครื่องสำอางไปทำนู่นทำนี่ นะครับถึงจะขาดทุนจะได้ก็ขอให้เรามีกิจการของเราก็ยังดีใช่ไหมครับ ก็โอเคผมก็ดีใจด้วยนะครับกับศิลปินนักแสดงดารารุ่นน้องๆนะครับ ถ้าอันไหนมันไม่ดีก็เราก็อย่าไปใกล้มันเสพติดเราก็อย่าไปใกล้มันเราไม่เอา นะครับ
มาถึง มาถึงในอดีตเราไม่ได้มีเงินเก็บที่จะมาพอประทังณตอนนี้เลย
โอ้ยเงินเก็บไม่ต้องพูดเล่นหนังเมื่อก่อนได้เรื่องละ 2,000 จากวงเรื่องละ 2,000 ก็หักภาษีไปก็เหลืออยู่ 1,900 กว่าบาท 1,900 กว่าบาท แล้วก็ค่าน้ำมันก็ไม่มีก็ต้องไปถ่ายถึงสระบุรีเขา ขาดสระบุรีพระพุทธบาท นู่น จอมพลถ้ำจอมพลอะไรเงี้ย มันเป็นหนังนิยายพื้นบ้านมันก็ ทำลำบาก อดหลับอดนอนถ่ายข้างนอกเสร็จบางครั้งมีอภินิหารก็ต้องมาเข้าสเปเชียลที่ลงถ่าย ก็ลำบากครับ
น้อยใจชีวิตตัวเองบ้างไหมคะ
ตอนนี้
ฮะ
น้อยใจชีวิตตัวเองบ้างไหมคะ
ชีวิตตัวเองนะฮะ ก็ไม่ เมื่อก่อนท้อเคยคิดจะทำลายตัวเองเหมือนกัน <laughs> นะเมื่อก่อนก็หลายปีช่วงที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตร้องเพลงไม่ได้คอเบี้ยวไง ระบบประสาทมันเครียดมันคิดหนักเลย ก็คิดจะ ปิดชีวิตตัวเองก็เลยไม่คิดแล้วตอนนี้กว่าเราจะเกิดขึ้นมาได้คุณแม่เราลำบากต้องอุ้มท้องอดเปรี้ยวอดหวานตั้ง12 เดือนเนาะถึงเกิดมาเป็นคนได้อย่างนี้ ฮะ
9 เดือน
โอ้ ใช่ใช่ โอ้นี่9 เดือนใช่ใช่ใช่12 เดือนนั่นมันอะไรนะ
ช้าง
ฮะ
อย่างตอนนี้ ก็คือตอนนี้ผ่านช่วงที่แบบ
วิกฤต
หนักๆวิกฤตไปแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันก็ผ่านล้มละลายผ่านนู่นผ่านนี่ไปตอนนี้เพียงแต่ว่าจะทำไงเราจะใช้ ชื่อเสียงที่เรามีที่ประชาชนให้มาเนี่ย ถ้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าประชาชนท่านผู้ชมเนี่ยไม่ให้กำลังใจผมก็คงไม่เป็นสุริยาได้ทุกวันนี้นะครับผมก็ไม่ลืมพระคุณ บุญคุณของครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องสี่บางขุนพรหมทีวีที่ให้ต้นกำเนิดผมนะครับอากำธรคณะนาฏศิลป์สัมพันธ์ รองข้อมูลคดี กนกวันด่านอุดมหลายๆคนก็เป็นครูบาอาจารย์ผมทั้งนั้นแหละครับแล้วก็โดยเฉพาะประชาชนนี่ผมลืมไม่ได้เพราะว่าท่านทำให้หนังผมมีเรตติ้งผมถึงเป็นสุริยาคีตภัณฑ์ได้ข้าวหนึ่งขันน้ำหนึ่งจานครับมียางสำหรับผม
วันนี้
ผมมีความกตัญญูครับ
อยากกลับมาในวงการอีกไหมคะ
เออกลับมาในวงการ
ใครครับ
อยากกลับ
คุณอาอยากกลับมาทำงานในวงการอีกครั้งไหมคะ
อยากกลับมา
อยากกลับมาฮะ
อืม
แต่ส่วนมากก็ชอบร้องเพลงชอบงานตอนนี้อยากอยู่เบื้องหลังบ้างแสดงก็ได้อะไรก็ได้ ถ้าอายุเรามากเราก็อยู่เบื้องหลังอะไรชอบทำงาน
มีคนติดต่อมาบ้างไหมคะ
ไม่มี ไม่มี
อืม
ครับชอบรายการแล้วอีกอย่างนึงเราไม่มีโรงเรียนศิลปินเมื่อก่อนเป็นครูพักรักจำไง
อืม
อย่างที่พูดตอนนี้ก็อาศัยว่าที่ผ่านๆมามันก็ประสบการณ์นะเนาะก็พอจะพูดได้แต่จะถูกหลักเกณฑ์ของเขาหรือไม่ผมก็พูดตามภาษาแบบชาวบ้านพูดตามภาษาความนึกคิดของเรา ออกมานะครับ
อาค่ะอย่างที่มาในวันนี้คือต้องการอยากจะเป็นการบอกว่าอยากจะกลับมาทำงานในวงการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอา
ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ก็ผมเองก็ยังจะขอเดินอยู่ในวงการถนนบน วงการแสดงแล้วก็วงการเพลงลูกทุ่ง
อืม
ถ้าเผื่อท่านผู้ชมเจ้าภาพมีงานจะเรียกผมรับใช้ได้ก็ติดต่อมาที่ช่อง2นี้ก็ได้นะครับก็ยินดีจะไปร้องเพลงให้ฟัง แต่ผมเพลงลูกทุ่งนะครับเพลงลูกทุ่งแล้วก็หรือว่าอยาก บริษัทกองถ่ายหรือว่าให้ผมไปช่วยเป็นงานเบื้องหลังหรือเป็นพิธีกรภาคสนามอันนี้ชอบ
อืม
อันนี้ก็ชอบ แล้วก็จะเป็น ดารารับเชิญอะไรก็ได้
ค่ะ
ศิลปินฮะเมื่อก่อนก็ไม่มีโรงเรียนเราก็เป็นครูพักรักจำกันแบบอย่างที่ว่านี่แหละครับ
หรือหากถ้าไม่มีงานติดต่อเข้ามาเรายังคงขายของอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ครับ ถ้าว่างๆก็ไปบ้างวันไหนที่มีนัดเด็ดตลาดนัดใหญ่ๆก็เอาของเก่าๆไปขาย มีเครื่องปั๊มน้ำบ้างมีเสื้อผ้าที่เราใส่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปขาย
คุณอาคะ
อันนี้คือถือ
แล้วรายได้ที่ได้เป็นประจำของคุณอาคือตอนนี้ทำอะไร
รายได้อะไรครับ
รายได้สำหรับประจำของคุณอาตอนนี้ยึดเป็นอาชีพอะไรยังไงคะ
ประจำที่ได้ตอน อาชีพอะไร
ผมไม่มีรายได้ประจำอะไรไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไร หากินเองไปแล้วแต่เดือนเดือนหนึ่งมีงานไม่มีงาน
รายได้มาจากการขายของตรงนี้อย่างเดียวเลย
ขายของแล้วก็ร้องเพลง
อืม
อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเมื่อที่อาทิตย์ที่แล้วก็เคยออกไปรายการแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตของผมเนี่ย ก็มีท่านผู้ชมแฟนคลับก็ให้กำลังใจ อะไรนะกปปสกกตปปสหรืออะไรเนี่ยที่ว่าให้กล่องโทรทัศน์อ่ะ กล่องทีวีอ่ะ
สทช
กสทชหรือกปปสหรืออะไรน่ะเขาให้มา เขาก็โอ้ยเขาพอดูรายการเขาก็ ช่วยกันใส่กล่องทำบุญให้ผมต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมู่บ้านที่เขาอยู่ที่ทำงานเขาก็ให้ช่วยเป็นค่ารักษาตัวนะ ก็ขอบพระคุณครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่าไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องทุกข์ใจไม่ใช่ว่าเจอสุริยาทีไรก็โอ้ยเศร้าอีกแล้วเหรอเนี่ยคุณตุ้ยคุณสุริยาเศร้าอีกแล้วไม่ใช่อันนี้ผมก็ไหนๆมา ต่อหน้า สาธารณชนแล้วก็สื่อมวลชนผมก็พูดความจริงให้ฟังเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกแล้วว่าผมสร้างภาพไม่เป็นครับ
อย่างนี้ค่าใช้จ่ายต่อเดือนตอนนี้ตกอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ก็แล้วแต่ใครเห็นคุณค่าผมความเหมาะสม พอให้อยู่ได้ก็พอแล้ว
แล้วค่ารักษาใช้จ่ายที่เป็นไวรัสตับประจำปี
อ๋อค่ารักษาก็ใช้เงินก็หลายตังค์
โดยตกเดือนละประมาณ
วันละ ทุกเดือนต้องไปเจาะเลือดต้องไปเช็คแล้วต้องเอายาเจาะเลือดไม่เจาะเลือดมันก็ 2-3 พัน บาทเจาะแล้วเสร็จต้องมาแยกเป็น
แล้วมีใครช่วยไหม
เลือด ไวรัสซีต้องมาแยกเป็น1 2 3 4นู่นนี่นั่นควรจะให้ยาอะไรมาให้ยาอะไรมาแล้วปรับตอนแรกก็ปรับดีลงมาเม็ดเลือดขาวมันก็ลงมาต่ำ ก็ปกติแล้วเหลือ40 ต่อ60แล้วเมื่อก่อนมันสวิงขึ้นไปตอนณเดือนที่แล้วสวิงขึ้นมา160อีกแล้ว
ผม
มันไม่นิ่ง
แล้วค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมีใครช่วยออกไหมลูกๆอะไร
ไม่มีครับ
อืม
อืม
ผมก็ไปร้องเพลงบ้างเก็บเล็กเก็บน้อยบ้าง
ครับผม
แล้วก็ต่อสู้กันไป
มันพอเหรอคะอาต่อเดือนทั้งค่ารักษาตัวด้วยค่าผ่อนบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ชีวิต
มันก็ พอไม่พอก็คงดิ้นได้ นะครับแต่คงประเภทเงินกู้ผมไม่เอาแล้วกลัวแล้ว ไม่เอา
อยากให้อาฝากถึงคนที่ ยังต้องสู้ชีวิตอะไรแบบนี้
ครับก็คนต้องสู้ชีวิตก็ จริงๆแล้วผมก็อยู่ในสายบันเทิงหรือว่าศิลปินนะครับลูกพ่อแก่เดียวกันผมก็อยากจะบอกศิลปินน้องๆนะครับว่าถ้าเผื่อมีโอกาสได้มีเล่นละครหรือว่ามีชื่อเสียงพอมีเงินมีทองแล้วอยากจะให้เก็บกัน นะครับเก็บแล้วก็ต้องไม่ต้องไปตามติดยึดไปติดยึดกับสิ่งไอ้รอบตัวเราพวกอะไรสวยๆแต่ว่าได้แต่พอสมควร แต่อยากจะให้ซื้อเป็นบ้านเป็นที่ไว้ เป็นบ้านเป็นที่ไว้ทุกวันนี้ดาราศิลปินรุ่นเก่านี่บ้านจะซุกหัวนอนยังไม่มีเลย นะครับ บ้านนี่คือความสุขที่สุดเข้าบ้านมีความสุขที่สุดเลยอยู่กับบ้านเราเนี่ยถ้าไม่มีบ้านนอนแล้วมันเหมือนร่อนเล่แล้วมัน บางที ไปนอนวัดบ้างบางทีไปอาศัยเพื่อนแฟดนู้นแฟดนี้มันท้อแท้ใจ แต่ถ้ามีบ้านแล้วก็โอเคยังไงไงก็เอ้ยกลับบ้านเรามีข้าวกินมีทีวีดูมีตู้เย็นหนึ่งหลังก็โอเคแล้ว